สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้ามาเพิ่ม 2 คันนะคะ เป็นเครื่อง Jo5D 175 แรง เครื่อง 4 สูบ Common Rail นะคะ รุ่นประหยัดยอดฮิต ถ้าหากลูกค้าท่านใดมองหารุ่นนี้ไปไว้ใช้งานอยู่ สามารถสั่งจองสั่งสเปคกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาทดลองขับมาดูตัวจริงได้นะคะที่อู่ MP พิกัดอู่อยู่ทางพาดอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ หรือลูกค้าจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0610920037 แล้วก็อีกเบอร์ 0901903964 นะคะ เป็นคัสซีนอกค่ะ คัสซีเรียวปลายทางร้านคัดสรรมาไว้ให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมกันสวยๆทั้งสองคันเลยนะคะ เป็นรุ่นเดียวกันทั้งสองคันเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปเต็มมาไว้ให้ลูกค้าได้ชมได้ดูกันอีกทีนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ